อะไร อุ้ย บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยว เหนื่อยแล้ว เนี่ยแม่ชอบอ่ะสีทองสวยมาก
แม่อยากจะได้บ้านเป็นที่ไหน
บ้านทองเหรอลูก บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปเอาหมาไปไว้ที่รถแล้วมาใหม่ <laughs> เดินขึ้นภูเขาเดิน เดินเดินอย่างไกลแม่ สวัสดีค่ะตอนนี้ พ่อแม่งานพามาเดินจินจ้ะแล้วทีนี้มันอยู่บนภูเขาค่ะ แล้วก็เดินกันมานะเนี่ย โอ้โห ไกลมากเลยจอดรถไว้ข้างล่าง แม่มีลางสังหรณ์ว่าลานจอดรถมันต้องมีที่วัด อยู่ด้านบน แต่ว่าพ่อแว่นไม่รู้ทางค่ะ มีลางสังหรณ์ โอ้ยเหนื่อยมากเลย <laughs> หุ่นว่าวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ <laughs> เดินกันนะโอ้ยปิติวิ่ง อันนี้ให้ชมวิวเหรอ เหนื่อย แต่สวยจังเลย ค่ะเดินมา
色どうする？
เดินขึ้นเขามาถึงวัดแล้วเขาเขียนว่าห้ามหมาเข้านั่นไง แม่บอกแล้วว่าให้พี่จิรออยู่ในรถเพราะวัดจะเข้าไม่ได้ นั่นเดี๋ยวแม่ถือหมาไว้
ไม่ใช่เหรอ
แล้วพ่อไปไหว้กับลูกปะ
ไม่ไม่
เดี๋ยวแม่รอกับพี่จิตรงนี้
โอ้โห
เนี่ยพ่อก็ไปวัดแค่วัดนี้ก็ได้แล้วก็ไปไหว้กับลูกไป บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปเอาหมาไปไว้ที่รถแล้วมาใหม่ <laughs> เดินขึ้นภูเขาเดิน เดินเดินอย่างไกลแม่ เดี๋ยวย้อนกลับย้อนกลับไปที่รถแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาทางว่าขับรถขึ้นมาได้ไหม ขับรถกันมาแล้วพี่จิรออยู่ในรถค่ะเนี่ยเมื่อกี้นี้ที่เราเดินกันมานี่ไงเขาอ่ะเห็นไหมเขามีเขามีที่จอดรถให้ โอ้โหไปเดินขึ้นมา หายใจทั้งเหงือกเลยแม่เหนื่อย <laughs> เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางนี้
ไม่ใช่แม่กี่คนกี่ทีเนี่ย
อะไร อุ้ย ถึงแล้ว โอ้โหนอแกล้ง เดี๋ยวไปไหว้พระขอพรข้างใน เข้าศาลเจ้าก็ต้องล้างมือตรงนี้ก่อนนะล้างมือล้างปาก ล้างมือบ้วนปากให้สะอาดก่อน ถึงจะเข้าไปไหว้ด้านใน สวยมากเลยตอนนี้เนี่ยหิมะตกด้วยนะคะ หิมะตกแล้วก็แดดออก
ทะเลด้วยนะ
ใช่นั่นค่ะแล้วด้านล่างก็เป็นทะเลค่ะ โอ้สวย พ่อเอาสมุดมาหรือเปล่ากดชูอิงอ่ะ อ๋อ โอ้สวยจัง หิมะตกบางๆ ค่ะให้พ่อลูกไปไหว้ข้างในค่ะ บรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวก็กลับ
เนี่ยจินจ่าใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะเขาแบ่งเป็นโซน ตรงนี้ใหญ่มากเลยเดี๋ยวเข้าไปไหว้กันค่ะ เดี๋ยว เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปดูเรือนข้างในกัน นี่นะถ้ามาช่วงหน้าซากุระนะซากุระคงสวยน่าดูเลยนะพ่อนะ อืม ปกติอันเนี้ยเขาให้ลูบหัว
コロナ中で
อืม ลูบหัวเราจะโชคดีแต่ว่า แต่ว่าตอนนี้มีโคโรนาใช่ไหมก็ก็บอกว่า
触っちゃダメだなってほら。
ก็
ほらお、お、お目目を閉じて泣いちゃえやの。
ให้ลูบหัวในใจ
何これ。
วัว
なぜな。
เพ <laughs> ราะว่ามีโคโรนาไงก็เลยไม่ให้จับ
ダメだなぜなぜ。
นาเซนาเซกันอ๋อจะฉลาดขึ้น
かもしれないけど。
<laughs> ว้าย อุ้ย สวยเนาะ นี่โบสถ์นี้ก็สวยอันนี้ประตูเข้าสวย ตอนนี้เราอยู่บนภูเขานะความจริงอ่ะเนี่ยมีทางเดินเนี่ยค่ะเป็นบันไดอย่างเงี้ยเนี่ย เดินไปนู่นไปพ่อ อยากออกกำลังกายไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแม่ยืนรอตรงนี้ <laughs> ให้พ่อลงไปอีกรอบ <laughs> ขาสั่น นั่นค่ะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยโอ้โหต้นไม้ใหญ่แบบนั้นนะอายุนะคะหลายร้อยปีนะ พ่อเห็นไหมนะต้นไม้ใหญ่อ่ะ
ใช่นะใช่นะ
โหใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วดูสิอันนี้เขาทำเนาะ อันนี้เขากันเน็ตไว้นะสงสัยกันนกเนี่ย สวยจัง โอ้ยสวยจังเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างในอันนี้เป็นโบสถ์ใหญ่ค่ะ สวยเนาะ ไหน ว้าว นี่ค่ะเดี๋ยวไปไหว้กันมีกระดิ่งใหญ่ด้วย
ไม่ได้แต่ชุดอะไรอ่ะ
น่าดูสิประตูเขาทำเป็นสีทองเลยอะ
ดูสิหมาเข้าในนี้ก็ได้ด้วยนะ
ไหนอะ <laughs> สีทองสวยเนาะ
อืมสีตังบ่ตังเลย
เนี่ยแม่ชอบอ่ะสีทองสวยมาก
แม่อยากจะได้บ้านเป็นกิ้งไหม
บ้านทองเหรอลูก นี่พ่อดูสิต้นอะไรไม่รู้ว่าสวยอ่ะ
桜よ。
ฮะ
桜よ。
โหต้นนี้ห้าร้อยปีเหรอ อ๋อจะมีดอก
よだって
จะมีดอกด้วยซาลาโยเหรอ
いやタラヨ。
ทะ ทะลาโย ดูสิเขาเขียนในนี้ไว้ด้วยเหรอ
うちの木か。
ใบมะโหต้นนี้ห้าร้อยปีเลยเหรอ อืม นะคะให้พ่อลูกไปไหว้กัน นี่ค่ะไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะนี่ก็เดินออกมาอีกทางนึงนะคะก็สวยอีกบรรยากาศนึงนะคะนี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันต่อแล้วนะคะในคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ